สวัสดีครับ Plant and Fishing Crazy ครับผม วันนี้นะครับเราก็ได้คันมาแล้วนะครับผมเป็น คันสปินนะครับเพราะว่าโจทย์ของเราคือชุดสปินตกปลาบึกนะครับตัวนี้เป็น Lito Tamula นะครับ Jigging Super Short นะครับผม เป็น weight พี อี สี่สิบแปดนะครับผม ความยาว ห้าจุดสอง นะครับ ก็ตัวนี้ก็ เป็นตัวสั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับผม แกะออกมานะครับตัวนี้ก็จะไม่มี พลาสติกหุ้มโฟมอะไรเลยนะครับก็จะเป็น มาอย่างนี้เลยนะครับ ได้อารมณ์ คันบิวนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผม ท้ายนี่ก็จะเป็นตูดยางแฉกนะครับผม แล้วก็มีแหวนแต่งนะครับตัวนี้ก็จะมีแหวนแต่งเป็น สีออก ไทเทเนียมทองทองนะครับ สวยงามนะครับผมแหวนแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ ด้ามจับเป็น อี วี เอ นะครับตัวนี้เป็น สกรีนทามูล่านะครับผม ตัว blank เป็น Double X Cross นะครับผมแล้วก็จะมี สกรีนลายเป็น Big Fish Monster นะครับคันนี้ก็ทำมาเพื่อ ตกปลาบึกโดยเฉพาะเลยนะครับผม รีซีทฟูจินะครับผมมีตาลิโตะแล้วก็ จะมีเป็นรูปปลาบึกด้วยนะครับผม ตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เขียนว่าทามูล่า Big Monster นะครับผม ก็สีจะเป็นสีเทานะครับ ไกด์ตัวแรกก็เป็นไกด์ขนาดใหญ่นะครับน่าจะเบอร์สี่สิบนะครับผม ทำมาเพื่อ ให้ตีเหยื่อได้ไกลนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นลายแบงค์นะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรา ไปลองลุยกันครับผม